สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่ง พายุน้ำฝนตกหนักของพายุหวู่ติบค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ น้ำท่วมตรงนี้เนี่ยเป็นห้วยกุดแฮ่นะคะ พี่น้อง ท่วมหมดเลยค่ะ พื้นที่นะเป็น พื้นที่ตรงนี้นะ หลายร้อยไร่นะคะ พี่น้องเป็นพันไร่นะคะโซนนี้นะ ท่วมหมดเลยค่ะแม่เพียวก็จะถ่ายให้ดูชัดๆอยู่แต่ ติดแต่ว่าแม่เพียวข้ามบ่ได้ค่ะพี่น้อง ข้ามบ่ได้นะคะ เพราะว่า น้ำมัน ท่วมถนนหมดเลยค่ะพี่น้องมันท่วมหมดเลย ก็เลยได้มาถ่ายตรงนี้ค่ะ นะคะ ผลกระทบนะคะ โดยตรงเลยค่ะบ้านแม่เพียวโดยตรงเลย อันนี้มันเป็น กุดแห่หนองกระโตกนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องตรงนี้ เสียงน้ำนะคะ จะข้ามก็ข้ามไม่ได้ค่ะ พี่น้องอันตรายค่ะนี่ น้ำแรงนะคะ น้ำแรงมากๆนะคะนี่ อันนี้เป็นเขตกึ่งหนึ่ง ตรงนี้นะเป็นเขตกึ่งหนึ่งของตำบลโพธิไพศาลแล้วของตำบลกุสุมาลย์นะคะ ถ้าแม่เพียวเข้าไปถ่ายได้แม่เพียวก็ พยายามจะถ่ายให้แหละค่ะแต่แม่เพียวไม่สามารถข้ามได้ค่ะพี่น้อง มันข้ามมาได้เลย เดี๋ยวแม่เพียวจะ อันนั้นนี่นะคะแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งน้ำค่ะ น้ำนะคะเบิ่งเลย นี่นะคะพี่น้อง เบิ่งน้ำค่ะ แม่ครัวกับย่านนี่แม่เพียวกับย่านนี่ปิงเกาะค่ะพี่น้องเพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเลยค่ะนึกว่ามันจะไม่ท่วมขนาดนี้นะคะ สุดยอดแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งเสียงน้ำนี่ นะคะพี่น้อง
โอ้เจ็บขาเจ็บขา
นี่นะคะ เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง
บูวี่บูวี่
ยอดเลย ผลกระทบร้อยไร่พันไร่ค่ะ ผลกระทบนี่มหาศาลเลยค่ะพี่น้องทางนี้นะเขาหว่านข้าวตั้งนานนะคะหว่านตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ แต่ว่าถ้าน้ำท่วมรุ่นนี้เนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งนี่คือข้าวทางบ้านแม่เพียวเนี่ยน่าจะเสียหายคือตายหมดค่ะพี่น้อง น่าจะตายหมดนะคะ เมื่อวานได้กี่โล
สอบหนึ่ง
เมื่อคืนนี่
ครับกระสอบหนึ่ง หน้าปลามันขึ้นเต็มเลย
ปลาอย่างปรากฏบ่
ปลาขาวอีกแหละ
โอ้คือบ่เอิญหีแน่
อูเราไปตีหนึ่งคุณ
มีคนไปถ่ายคลิปไหม
จักบุ้ง
แล้ววันกลางวันวันนี้ได้ไปไหม
เขาไปทำไม ทางวันไม่ได้ไป
พัก
ครับ
ถ้าฝนตกตอนเย็นอาจจะไปอีก
แม่ฝนตกไปจะไปอีก
ไปน้ำไผ่น้ำโพบ่
แม่นนะพ่อ
อ๋อแล้วเฮ็ดจังใดเป็นกระสอบปลา
ว่านเฮเลย ปลาขึ้นมาว่านเฮคุบเลย
เต็มแห่เลย
โอ้ สะดุ้งเขาได้เป็นกิโลกิโล
เอ้ยตึกครึ่งนึงไอ้ตึกแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อนะ
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งคุณ น้ำแกงค่ะพี่น้อง กุดแห่ค่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำค่ะเบิ่งน้ำ น้ำท่วมขนาด ปอ ตัวนี้ก็เป็นยังเด้ <laughs> มันยังเด้นี่เนาะ ปลาโลมาบอกว่ามีการดำน้ำอีกเลย <laughs> เขาว่าถนนเส้นนี้กดนี่ก็ น้ำเยอะนี่ อาเจ้าคุณไปเล่นอยู่ฮัน
ย่านน้ำเต็ม
มันเป็นลาดยางมันเล่นง่ายมันสะอาด เส้นนี้กุดนี่
ลำไยเขาอีก ต้องก็มีลำไย
นี่นะคะพี่น้อง ผลกระทบทางโน้นก็ยังมี ข้าวเรือนะคะที่ข้าวเรือเขียวๆเพราะมันเป็นโนนค่ะพี่น้องมันเป็นโนน ตรงที่เป็นนาลุ่มนี่ค่ะเสร็จค่ะ ไม่เหลือค่ะถ้ารุ่นนี้แล้วไม่เหลือนี่วันที่3แล้วนะคะพี่น้อง จุดนี้คือจุดของกุดแห่น้องกระโตกค่ะจุดนี้นะ ท่วมทุกปีแต่ท่วมทุกปีแต่ว่าไม่มาเร็วขนาดนี้นะคะพี่น้องปกติมันสิท่วมประมาณตอนที่เข้าเฮาตั้งท้องค่ะแต่นี่ เพิ่งหวานนะเพิ่งหวานได้ อาทิตย์2อาทิตย์เลือดดำได้มือ2มือก็ท่วมแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลย น่าจะเสียหายอย่างหนักค่ะเพราะว่าพื้นที่แถวนี้นะ เยอะค่ะเป็นพันไร่โซนนี้นะคะพี่น้องเป็นเขตของอำเภอกุสุมาลย์กับตำบลพุทธิประสานค่ะ หวู่ติบเป็นเหตุนะคะพี่น้อง ตกหนักตกแค่คืนเดียวค่ะ แบบนี้เลยนะคะพี่น้อง เสียหายอย่างหนักเลยค่ะของอำเภอกุสุมาลย์นี่ พี่น้องเบิ่ง แม่เพียวอยากข้ามไปขนาดค่ะแม่เพียวข้ามไปบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันแรงมากค่ะพี่น้อง ไม่สามารถข้ามได้แล้วอีกอย่างแม่เพียวก็ไม่ได้เอารองเท้าบูทสูงมาค่ะ นะคะ ขาวโพลนเป็นทะเลน้ำจืดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยเป็นตะย่านอีหลีค่ะอีโตนเข้าเด้อีโตนชาวนาเด้แล้วก็อีโตนเจ้าของค่ะเพราะว่าแม่เพียวกะ โดนเหมือนกันค่ะโดนเหมือนกัน ท่วมหมดเลยค่ะ3 วันแล้ว นะคะพี่น้อง นะคะพี่น้อง เสียงน้ำนะคะนี่ น้ำแห้งน้ำแดงค่ะเป็นตะย่านเอา น้ำมาใหม่ค่ะพี่น้อง